สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคนนะคะ วันนี้เจ๊จะพาพี่ๆไปชมรถหล่อมากไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพาพี่ๆไปชมรอบคันกันก่อนเลยนะคะ รับรองได้เลยว่าคันนี้โอ้โห โดดเด่นมากๆเลยค่ะ กับในรุ่นนะคะที่บอกได้เลยว่าเป็นรุ่นยอดนิยมมากๆเลยค่ะ กับ Wildtrak นะคะขับ สอง นั่นเองค่ะ เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ เรียกได้เลยว่าคันนี้ครบครันทุกฟังก์ชันกันเลยทีเดียวนะคะ คันนี้ค่ะ Wildtrak ค่ะ สี่คูณสอง หก สปีด ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนั่นเองค่ะ แล้วบอกได้เลยว่าคันนี้นะคะกับสมรรถนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ สี่ร้อยห้า แรงบิดนิวตันเมตรนั่นเองค่ะ เรียกได้เลยว่าพละกำลังเหลือเฟือกันเลยทีเดียวนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะจะพาพี่ๆมาดูนะคะสำหรับชุดตกแต่งนะคะที่บอกได้เลยว่าคันนี้เทพมากๆเลยค่ะ แล้วก็หล่อมากๆด้วย ใครเป็นสายออฟโรดนะคะ ดูแนวทางการแต่งไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเจ๊จะพาชมกันนะคะสำหรับในโซนของด้านหน้านี่เลยนะคะสำหรับด้านหน้าค่ะดูแข็งแกร่งมากๆนะคะ ดูเป็นแบบว่าเกาะเหล็กรอบคันกันเลยทีเดียวค่ะ กับนี่เลยค่ะชุดเหล็ก Hamer นะคะ กันชนด้านหน้านะคะ เป็น Hamer รุ่น King Series นั่นเองค่ะนะคะ ดูบึกบึนแล้วก็แข็งแรงมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเซ็นเซอร์ การทำงานต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้ปกติเลย เพราะฉะนั้นแล้วพี่ๆไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของกระจังหน้านะคะ แบบ Raptor ค่ะ เป็นเฉดสีที่เรียกได้เลยว่าสามารถ request ได้ทุกเฉดสีเลยค่ะ จะเป็นแบบดำด้านนะคะ เป็นแดงแบบนี้นะคะ หรือว่านี่เลยค่ะ กระจังเห็นไหมคะ คือตามสั่งเลยค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะ เจ๊จัดให้ทุกรูปแบบเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ ใส่เป็นสกู๊ปค่ะ รูปกระทิงสีแดงนั่นเอง เรียกว่ากระทิงกระทิงแดงกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ค่ะก็เรียกได้ว่านะคะเป็นออฟโรดจัดเต็มทุกรูปแบบกันเลยค่ะนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวมาดูนะคะในส่วนของการจัดทรงนะคะ ในส่วนของล้อช่วงล่างกันบ้างว่าคันนี้แต่งล้ออะไรกันบ้างนั่นเองค่ะ เริ่มต้นด้วยนะคะแม็กยางนะคะคันนี้ก็ออฟเซ็ตลบยี่สิบสี่นะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ แล้วก็ในส่วนของยางค่ะ ตัวนี้จะเป็นยาง สามสิบสาม นะคะทับ สิบสองจุดห้า ค่ะ คันนี้จะเป็น ตัวยางนะคะของ Cosmic นั่นเองค่ะ ยกสองนิ้วโดยใส่ก้อนหนุนนะคะ รองหัวโช้คค่ะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของปีกนกปรับองศานั่นเองค่ะ ช่วยให้ล้อมีความ balance มากขึ้น ลดการกินหน้ายาง แล้วก็ยืดอายุการใช้งานนะคะของยางได้ด้วยนั่นเองค่ะ เพราะว่ามันมีความนิ่มนวล balance นะคะ ใช้ล้อได้นานไม่สึกหรอนั่นเองค่ะนะคะค่ะ แล้วก็มีในส่วนของซุ้มล้อ หก นิ้วแบบหมุดเงินนะคะ และรวมไปถึงค่ะพี่ๆดูนะคะ สติกเกอร์นะคะ อยากได้แบบไหนจัดให้ทุกรูปแบบกันเลยค่ะ จะเป็นนี่เลยชื่อบริษัทนะคะ หรือว่าจะเป็นลายสติกเกอร์แบบไหนนะคะ พี่ไปเอามาเลยค่ะ หามาเลยเดี๋ยวจะให้ช่างสติกเกอร์นะคะ ออกแบบให้นั่นเองค่ะ และก็นะคะเราให้ดูคร่าวๆในส่วนของด้านในห้องโดยสารนะคะ ที่เรียกได้เลยว่า ในรุ่นของ Wildtrak นะคะ มีความเรียบหรู มีความดูดี แล้วก็ออกแนวสปอร์ตดูวัยรุ่นด้วยนะคะ ฟังก์ชันการทำงานนะคะ เรียกได้เลยว่าครบเลยค่ะ Cruise Control นะคะ หรือว่าจะเป็นการขับขี่ limit นะคะต่างๆเนี่ยก็คือสามารถที่จะดูได้นะคะ จากคันนี้เลยเต็มรูปแบบจริงๆค่ะ นี่เลยบันไดข้างนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ จี ดับเบิลยู ไอ คือลูกค้าเจสเนี่ย request นะคะว่าน้องเจสขาพี่อยากได้ดำตัดแดงค่ะ ก็จัดให้เลยนะคะ ก็ไปเตรียมหามาเลยค่ะ บันไดข้างที่มันมีดำตัดแดงนะคะ เจสก็ไปหามาให้เลยอ่ะแล้วก็ในส่วนของ roll bar ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น roll bar แขนยาวค่ะ ในรุ่นของ Night Fury นั่นเองค่ะนะคะ มีไฟเบรกดวงที่ สาม ด้วย ราวหลังคามีให้อยู่แล้วนะสำหรับตัว Wildtrak ค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้าง เป็นไงคะ หล่อรอบคันจริงๆค่ะทุกคนนะคะ ครอบฝาด้านท้ายเว้นโลโก้อะคริลิกเลนจอสีแดงจริงๆเราเลือกได้นะคะ อยากได้แบบไหนเดี๋ยวก็คือช่างทำให้ได้ทุกรูปแบบเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะของ Hamer ค่ะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็จะมีห่วงรากจูงตัวนี้ด้วยนี่เลยค่ะ ก็เรียกได้เลยนะคะว่า คันนี้จัดเต็มเลย รถเสริมบารมีค่ะพี่ <laughs> รถเสริมบารมีค่ะนะคะ ต้องจัดแบบนี้เลย ออกรถทั้งทีเอาให้เด่นกันไปเลยค่ะ ทั้งตำบลนะคะ เรียกได้เลยว่าคันนี้ครบครันเลยจริงๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจอยากออกรถค่ะ สามารถทักแชทเจษมาได้เลย สอบถามได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์ของแต่งเท่าไหร่คะน้องเจอะไรเงี้ยก็ทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่ inbox ก็ได้หรือว่าเบอร์โทรเจษก็ได้ค่ะ เจษจะติดไว้ให้นะคะ ทุกรูปภาพนะคะที่เจษโพสต์เลยนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเจอกันนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ